สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับกับการรายงานข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆ รายงานสดตรงทุกวันในช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จากวันนั้น เอฟ ซี หลายท่านคงจะจำได้ดีกับการเปิดตัวศิลปิน gmm grammy สาวน้อยจากชานุมานน้องแอ้มชลธิชา ที่ผ่านเวทีการแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับ และก้าวสู่การเป็นศิลปินของ gmm grammy Gold ในที่สุดนะครับ เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งกับความสำเร็จของสาวน้อยคนนี้นะครับ หากคุณผู้ชมย้อนไปดูข้อความที่น้องแอมได้โพสต์ แล้วคุณผู้ชมจะรักและภูมิใจไปกับสาวน้อยคนนี้ โดยน้องแอมได้โพสต์ว่า ขอบคุณพลังความรัก ความเมตตาจากคนดีๆ รอบตัวหนูทุกคนที่เป็นแรงผลักดันให้หนูสู้ และประตูสู่บ้านหลังใหญ่ จะไม่เปิดรับหนูเลย ถ้าไม่มีครูผู้สร้าง ครูสลาคุณวุฒิผู้พาหนูมาสู่ชายคาบ้านหลังใหญ่แกรมมี่โกลด์หนูจะร้องเพลงที่หนูรักให้ดีที่สุด ส่งความสุขให้ทุกคนด้วยเสียงเพลง เอ็นดู และอุ้มชูหนูด้วยนะคะ ขอเป็นลูกเป็นหลาน เป็นพี่ เป็นน้องกับทุกคน หนูจะเดินอย่างมั่นคง และดูแลความฝันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ กราบขอบพระคุณทุกความรักด้วยหัวใจ แอ้มชลธิชา แกรมมี่โกลด์ แฮชแท็ก gmm แฮชแท็ก แกรมมี่โกลด์ แฮชแท็ก ครูสลา แฮชแท็ก แอ้มชลธิชา และไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับ และหนึ่งปีแล้วที่น้องแอมเดินบนเส้นทางของการเป็นศิลปินในนามของ gmm grammy ได้มอบความสุขให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับ และที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดก็คือ ความสำเร็จนี้เริ่มต้นจากตัวของน้องแอม และโอกาสดีๆจากครูผู้ให้ ครูสลาคุณวุฒิ และบ้านหลังใหญ่หลังนี้นะครับ บ้านแกรมมี่โกลด์ และมาปิดท้ายกับคิวงานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่จังหวัดสมุทรปราการ ในงานลอยกระทง ณ วัดบางพลีใหญ่ใน หลวงพ่อโต ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ และจะเริ่มแสดงในเวลา ยี่สิบนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแอมชลธิชา ที่รักและชื่นชอบน้องแอม ตามไปให้กำลังใจน้องแอมกันเยอะๆด้วยนะครับ หรือจะเพิ่มเติมคิวงานให้กับน้องแอมได้ที่ Facebook แม่ของน้องแอมก็ได้เลยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาด ข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวันติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวใหม่ๆ สวัสดีครับ